ช่วงติวรักเต็มร้อย
ได้เวลาของติวรักเต็มร้อยแล้วค่ะ คืนนี้นะคะ ชูรักชูรสของเรามาติวรักให้กับแฟนๆรายการ เพื่อที่จะเพิ่มเติมความสุขเรื่องบนเตียง กับศัลยแพทย์ชื่อดังค่ะ ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการเสริมหน้าอกนะคะ แล้วก็ผ่าตัดหน้าอกอย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ กับนายแพทย์พลเดชสุวรรณอาภาค่ะ หรือว่าคุณหมอหลุยส์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการเสริมหน้าอก เรื่องของความรัก แน่นอนว่าส่วนหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวก็เป็นเรื่องเซ็กส์เรื่องบนเตียง
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสำคัญแล้วก็มีผลให้ชีวิตคู่ยืนยาวได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องเซ็กส์นี่เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ไปนานๆ เราก็อยากได้อะไรใหม่ๆบ้างใช่ไหมครับ อันนี้ทุกก็เลยเริ่มมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่เป็นเรื่องเกิดขึ้นมาได้ อย่างเช่นแบบเปลี่ยนสถานที่บ้าง
ค่ะ
มีอุปกรณ์
อืม
มี
เซ็กส์ทอยต่างๆ
ใช่มีสมบทบาท มีคอสเพลย์
ค่ะ
เยอะแยะ อันนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นที่ทำให้ความรักมันยืนยาวมากขึ้น
และนอกจากนั้นอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้สาวๆให้ความสนใจกันมากๆเลยค่ะ การผ่าตัดหรือว่าการเสริมหน้าอกเนี่ยจริงๆแล้วช่วยเสริมความมั่นใจให้กับสาวๆอย่างเรายังไงบ้างคะ
เรื่องหน้าตาก็สำคัญใช่ไหมครับ แต่ผมว่านะจากความเห็นผมอะรูปร่างสำคัญกว่า
ค่ะ
เวลาผู้หญิงเดินผ่าน หน้าตาสวยก็แต่ผู้ชายจะไม่มองนะครับ แต่ถ้าหุ่นดีเซ็กซี่ผู้ชายจะหันทุกคน
ขายาวอา
อ่าอันนี้อันนี้ต้องยอมรับลองถามสามีตัวเองหรือแฟนตัวเองดูก็ได้
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะหันอยู่แล้ว
อืม
ส่วนใหญ่ผมเขาบอกเลยว่าผู้หญิงเนี่ยมักจะทำตาทำจมูกก่อน
อืม
แต่เอาจริงๆเนี่ยผมขอแนะนำว่าถ้าถ้าจะทำเนาะ
ค่ะ
เสริมหน้าอกก่อนชีวิตจะดีกว่า
เอ๊ะแล้วมันต้องแบบว่าผ่าตัดแล้วต้องนอนโรงพยาบาลไหมหรือว่ามีความเสี่ยงอันตรายอะไรไหม
อืม ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เห็น คนอายุน้อยลงเรื่อยๆ ก็เริ่มทำละ ตอนนี้เทคโนโลยีมันพัฒนานะครับ มีหลายๆที่ก็ให้บริการเรื่องเสริมหน้าอก
ค่ะ
มีความปลอดภัยมากขึ้น ซิลิโคนดีขึ้น แพทย์มีฝีมือมากขึ้น มันก็เลยค่อนข้างกว้างขวาง และปัจจุบันก็คือว่า worldwide เนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเขินกันเท่าไหร่ ใครทำก็รีวิวโชว์กันเลยนะครับ
ใช่ภูมิใจด้วยซ้ำเพราะว่าทำมาแล้วก็สวยกันเยอะเลยนะคะ
ภูมิใจ อ่าเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องศัลยกรรมหน้าอกก็เป็นเรื่องทั่วไปแล้ว
อืมค่ะ
ครับ สมัยเดิมเนี่ยถ้าย้อนไปสักสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก่อนซิลิโคนก็มีไม่ได้มากมายนะครับ แล้วก็มาตรฐานเขาก็ยังไม่สูง มีทั้งแบบน้ำเกลือ มีทั้งเจลที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ
อืม
แต่ปัจจุบันก็มีพัฒนาตามแบรนด์ขึ้นมาละ ก็คือนิ่มขึ้นสัมผัสเหมือนเนื้อนมจริง
เป็นธรรมชาติ
ใช่มีการเคลื่อนตัวตามสรีระ อย่างนี้ก็มีนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ก็คืออุปกรณ์ดีขึ้นส่วนเทคนิคการผ่าตัดก็พัฒนามากขึ้น
ค่ะ
สมัยก่อนก็ ทำแค่แบบชนิดเหนือกล้ามเนื้อเนาะพอเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็สัมผัสไม่ค่อยดีนะปัจจุบันก็มีแบบใต้กล้ามเนื้อ
อืม
dual plane มีการเอาไขมันมาช่วยเติมเต็มมีอะไรมากมาย
โอ
ก็เลยทำให้แบ้บว่าเออหน้าอกดีขึ้นสวยขึ้นสัมผัสใกล้เคียงของจริงมากขึ้นในเรื่องสัมผัสนะครับในอดีตเนี่ยอาจจะได้ยินว่าเออเลือดออกเยอะ
ค่ะ อืม
ทำแล้วบวมเยอะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยต้องระบายเลือดนะครับแต่การผ่าตัดที่ดีเราก็ต้องผ่าตัดถูกต้องตามวิธีการมันไม่ใช่วิธีการที่ใหม่อะไรแต่แค่ผ่าให้มันถูกต้องตามหลัก
ค่ะ
ผ่าตามชั้นเนื้อให้ทีละชั้นทีละชั้นเจอเส้นเลือดเราก็หยุดเส้นเลือดทีละเส้น
เออ
นะครับ
หยุดได้ด้วยเหรอคะ
ใช้เครื่องเลเซอร์ใช้เครื่องหยุดเลือดได้นะครับซึ่งสมัยก่อนเขาไม่ได้ทำขนาดนี้เครื่องเลเซอร์เครื่องหยุดเลือดก็ไม่มีนะครับสมัยก่อนเขาก็ใช้แบบไม้ใหญ่ๆเกี่ยวเกี่ยวจนเจ็บเจ็บเหมือนสิบล้อทับอะไรก็เกิดจากแบบนี้ใช่ไหมเคยได้ยินเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเคยได้ยินแล้วก็กลัวไปเลยกลัวไม่กล้าทำค่ะ
แล้ว ใช่ ใช่ผมก็ผ่าตัดแบบทีละชั้นเนียนๆหยุดเลือดทีละเส้นใส่ซิลิโคนที่พอเหมาะกับร่างกายไม่ใช่ไปฝืนร่างกายให้เลือดออกมากนะครับแค่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่สายระบายเลือดเลือดก็ไม่ออกฟื้นตัวเร็วแถมไม่มีพังผืดอีกต่างหาก
ค่ะ ค่ะ ดีจัง
แต่ว่าเอ่อจะบอกว่าเมื่อกี้คุณโน้ตถามว่าเสริมหน้าอกมันช่วยยังไงผู้หญิงเนี่ยพอเราแต่งงานอยู่กันไปมีลูกเนาะคนไม่มีลูกเนี่ยไม่เข้าใจว่าพอหลังมีลูกเนี่ยร่างกายผู้หญิงเปลี่ยนแปลง
ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะค่ะ
อ่าใช่ไหมครับ เอวเริ่มมาสะโพกเริ่มใหญ่ใช่ไหมครับหน้าอกเริ่มแฟบการทำหน้าอกก็คือการช่วยให้เรากลับมาสวยมีความมั่นใจมากขึ้นทำให้ชีวิตคู่ดีขึ้นต่อไปปัญหาหน้าอกที่ผมเจอก็มีอยู่หลายอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือหน้าอกเล็กไม่มีหน้าอกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
หน้าอกแฟบลงอย่างที่บอกมีลูกแล้วแล้วหน้าอกคล้อยเนาะ
ค่ะ
เวลาคนเรามีลูกมีน้ำนมนะครับไม่ค่อยใส่บรากันเนาะเราชอบนอนเปลือยพอนอนเปลือยนมก็คล้อยใช่ไหมพอคล้อยคราวนี้เราไม่รู้ไงมันนอนเปลือยสบายคล้อยมันก็เลยคราวนี้คล้อยไม่กลับละ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าการทำหน้าอกการเสริมหน้าอกก็ช่วยด้วยบางส่วนครับแต่การผ่าตัดยกกระชับก็คือเรามาร่วมด้วย
อืม
อ่าก็คือเป็นการบูรณาการหน้าอกนั่นเอง
ค่ะ
เพราะงั้นเสริมหน้าอกอย่างเดียวไม่ตอบโจทย์ในเรื่องคนคอยเราต้องผ่าตัดยกกระชับด้วย
โอ
นะครับ
้ ดูแลหลังจากทำยากไหมคะเห็นบางคนแบบหูเก็บตัวเป็นเดือนเลย
ครับ โอ้ไม่ถ้าโดยส่วนตัวผมก็จะให้คนไข้พัก สองสาม วัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไม่ใช่นอนแบบนะก็สามารถเดินทำกิจกรรมอะไรได้เลยแต่ถ้าเรื่องยกของหนักออกกำลังกายต้องพักสักหลายอาทิตย์หน่อยสัก สองสาม
ค่ะ
อาทิตย์สักเดือนหนึ่งใช่
ตามธรรมดาของคนผ่าตัดธรรมดานะคะ
ใช่แต่ผมก็จะนัดตรวจเป็นรายๆไปนะเพื่อดูว่าโอเคหรือยังเนี่ยครับแต่ต้องมีการเตรียมตัวครับแต่ของผมก็ต้องแบบตรวจร่างกายมีการเจาะเลือดซักประวัติคุยกันก่อนว่าเลือกแบบไหนเพื่อปัญหาภายหลังจะได้น้อยที่สุดแล้วก็การผ่าตัดผมก็จะอธิบายทุกขั้นตอนว่าจะทำยังไงให้เขา
ค่ะ ค่ะ
เขาจะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องมีวิสัญญีแพทย์จริงๆคอยดูแลเราเหมือนในแบบโรงพยาบาลก็จะดีมากนะครับ
ค่ะ
เราจะได้สบายใจคนไข้ก็สบายใจ ไม่มีการตื่นกลางคันไม่มีการตื่นรถไฟเหาะอ้วกอาเจียนเนี่ยเพราะว่า
โอ้
วิสัญญีแพทย์เขาดูแลให้ผมก็จะจริงจังเรื่องนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ อืม
แต่ระยะเวลาการผ่าตัดก็มาตรฐานก็ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับก็เสร็จละแล้วก็พักฟื้นต่อ
ค่ะ
แล้วก็สามารถกลับบ้านได้เลยไม่จำเป็นต้องนอนค้างนะครับ
อ๋อ
ปัจจุบันถ้าทำดีซิลิโคนดีก็อยู่ได้ตลอดชีวิตครับไม่จำเป็นต้องถอดเปลี่ยนอะไรแต่ว่าร่างกายเราจะมีปัญหาเองหรือเปล่าก็อยู่ที่การดูแลตัวเองด้วย
อา ทีนี้อยากได้เคล็ดลับจากคุณหมอค่ะในการดูแลหน้าอกของเรานะคะ ให้สวยเป็นธรรมชาติหรือแม้แต่ทั้งคนที่ทำหน้าอกแล้วก็คนที่มีอกตามธรรมชาติด้วยว่าจะดูแลยังไงให้สวยอยู่กับเราได้ตลอดไปค่ะ
พูดถึงคนที่ยังไม่เคยเสริมก่อนนะครับถ้าเราโอเคกับขนาดอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเสริมนะครับเราก็ดูแลหน้าอกของเรา
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาก็อย่างที่บอกว่ามักจะเกิดตอนมีลูกเนาะเราเพราะงั้นเราต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยพยายามใส่บาไว้นะครับทาครีมบำรุงไว้นวดบ้างนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพอันนี้ออกกำลังกายบ้างอันนี้ก็จะทำให้แบบผิวเต่งตึงนะส่วนสำหรับคนที่เสริมหน้าอกมาแล้วอยากให้อยากให้ดีเราก็ต้องดูแลนะครับเพราะว่ามันเป็นของเทียมในร่างกาย
ค่ะ
เรามันไม่ใช่หน้าอกจริงถ้าเราไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วก็ดำเนินชีวิตแบบไม่ระวังอย่างเช่นไปกระทบกระแทกรุนแรงกับมันโดยไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาได้ถ้าเรา
ค่ะ
ทำให้สุขภาพดีไว้ตลอดถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ย ก็เหมือนร่างกายมันก็จะจัดการสิ่งแปลกปลอมเกิดพังผืดขึ้นอย่านอนดึกออกกำลังกายบ้างแล้วก็กินอาหารดีมีประโยชน์ก็จะดีขึ้นครับ
หลังจากที่ เอ่อ สาวๆทำหน้าอกเสริมหน้าอกกันไปแล้วค่ะ มี feedback กลับมาว่ายังไงบ้างคะ
อืม คนไข้ก็จะบอกว่ารู้อย่างนี้เนี่ยทำนานแล้ว
อื
นะครับก็คือโอเคเลยนะเรื่องเรื่องความมั่นใจเวลาผู้หญิงมั่นใจก็สวยขึ้นแล้วใช่ไหมเขาเขาก็มีความมั่นใจชุดต่างๆเสื้อผ้าต่างๆเขาก็ใส่แล้วมีความมั่นใจก็คือสวยขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในรูปลักษณ์ภายนอกเขาดีก่อนมากับหลังมาเนี่ยเครื่องแต่งกายไม่เหมือนกันละ
โอ้โฮ
ผมบางทีผมก็ดูว่าโอ้เป็นสวยขึ้นเป็นคนละคนเลยเพราะว่าเขามั่นใจขึ้นแฟนเนี่ยก็คือห่วงขึ้นนะครับจากที่ไม่ค่อยสนใจคราวนี้ก็ห่วงละคราวนี้ก็แบบ
ค่ะ มีห่วงมีหึงแล้ว
ชายผู้หญิงบางคนก็แบบโอ้ห่วงจังไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเขาก็
อื
happy เนาะแต่บางคนก็ห่วงจนรำคาญก็มีคนผู้หญิงก็บอกนะครับ
มค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็มีแบบเลิกไปแล้ว
ค่ะ
เลิกเลยเลิกกับแฟนก็มีมีแฟนใหม่
อ๋อ
<laughs> ก็มีอย่างนี้เลยคือเรากลายเป็นว่าเราสวยเลือกได้ไปแล้วส่วนเรื่องบนเตียงก็อย่างที่บอกเวลาผมตรวจร่างกายผมก็เจอหลายคนเลยคราวนี้มี kiss mark เต็มไปหมด
อื
ผมก็แบบไม่พูดอะไรเนาะคนไข้ก็เขินๆเหมือนกันแต่ก็ต้องตรวจใช่ไหมแต่ผมก็เจอเยอะมากเลยก็คือแบบก็คงดีแหละนะถ้าเจอแบบนั้น
ม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
นะครับคำว่าหุ่นดีคือมันต้องรวมกันหมดไม่ใช่แบบคุณจะมาใหญ่แค่ส่วนเดียวใช่ไหมฮะพอผมทำให้แบบนี้ส่วนใหญ่คนไข้โอเคแฟนโอเค
อื มค่ะ ค่ะ
นะครับเอาจริงๆชีวิตคู่ที่ดีขึ้นมีปัจจัยอีกมากมายครับ
อืม
แต่การเสริมหน้าอกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าเราคิดว่ามันดีกับเราหรือว่าเรามั่นใจ เราก็ทำไปเลย เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกให้ดีว่าเสริมแบบไหนเหมาะกับเรา เพราะเราต้องอยู่กับมันไปอีกนาน เพราะงั้นเราทำให้สบายใจแล้วก็ทำให้สวยในแบบที่เราเป็นอยู่จะดีกว่า
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ คุณหมอศัลยแพทย์คนเก่งของเรา ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการเสริมหน้าอกที่ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้ดีๆกับคุณผู้ชม ขอบพระคุณนายแพทย์พลเดชสุวรรณอาภาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากฟาฟาลูนะคะ รองเท้าบ็อกบี้ออฟฟิเชียลด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ พูดคุยกันส่งคำถามกันมาได้ทุกช่องทางของชูรักชูรสค่ะ คืนนี้โน้ตลาไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดี แล้วกลับมาพบกันใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้า เที่ยงคืนที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
รักคืออะไร รักคืออะไร